พากันขึ้นบักทุเรียนให้เบิ่งเอารถ ผู้ขึ้นบักทุเรียนก็บ่ได้อาบน้ำมีแต่บักทุเรียนเน่าว่าซั่น โอ้น่ายดิ บ่ดูหาผู้ขึ้นบักทุเรียนหาบ่ดูหาคุณ
เอามามานี่ดูเอามามา
กินกินหยังก็
บอกอัน
อ้าวมึงสิสู้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจากรายการยันจ้อยนี่ลดให้พิเศษเด้อผู้ใดมาซื้อนี่เด้อเอ่อ
หยัง
อันมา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 สุดนี่ฮะบอกว่าอัน เพิ่นเพิ่นนี่เจ๊จินเคียงหมูนี่ฮะไว้ธรรมดานี่เจ๊จินเคียงหมูบ้านแพงนี่เคียงหมูฟูจินี่ เหมามื้อนี้
เหมาไปเลยหนึ่งลูก
เพิ่น เหมาไปเลยหนึ่งเข่งนี่เออเพิ่น มากับเจ๊สุขสันต์ก๋วยเตี๋ยวเสียบ้านนายางใส่เจ๊สุขสันต์ไปเสียแล้วถ้ามันเบาแสดงว่ามันมันแก้จัด นี่ ก๋วยเตี๋ยวเสียบ้านนายางก็มามื้อนี้ฮะ อันนี้ครูโจ้ซอยจุอันนี้ครับ <laughs> เออครูโจ้
ใครประอ้วน
ครูโจ้ซอยจุ
กระโดดบีบคอได้
โอ้ เอฟ ซี หลายขนาดเนี้ยมื้อนี้ฮะ พากันมาหลายขนาดว่าจะใครอยากได้หน่วยใดขึ้นเอาเฮ้ขึ้นเอาไปเอามันเฮ้เห็นดิ เบิ่งเลย นี่เอาหลานน้อยมาแลกเอาบักทุเรียน เอาผู้ใดบอกเบิ่งเบิ่งจากเบิ่งจากจานจ้อยมาหันลดให้ราคาพิเศษเด้อ หายังหาเจ้าของสวนบ่เห็นอยู่เจ้าของสวนค่าฮับบักทุเรียนอยู่นี่หมวกลายๆนี่เจ้าของสวน หมู่เขาก็สอบป้านบอกให้แปลกระสอบป้านนำบักประธานห้างว่ะ
บอกมาให้เนี่ยนะ
<laughs> เอากระสอบปุ๋ยคุณครับ
เนาะ
มาแลกจักหน่อยใช่ไหมประธาน
ประชาสัมพันธ์ไปถึงประธานห้างเอากระสอบป้านมา ให้ยายสมฤดี พูดปลาลักเรา ขึ้นนะโอ้ แน่นอนขนาดผู้ขึ้นนั้น
กำลังลง
อ่า พ่นหนา นี่แอคชั่นอีกลองเมืองเจ้า สวนทุเรียนกรุงทอง บอกอันพิกัดสวนทุเรียนเด้ออยู่อันบ้านหนองโทน
จะซ้ายหรือขวา
คันมาทางสี่แยกไฟแดงอยู่ทางซ้ายมือเลยอันมอเกษตรมาอยู่ไกลมอเกษตรนะคันเห็นมอเกษตรเราฮู้จักแล้วดอกสวนกรุงทองฮะมอเกษตรที่ครูโจ้ไปดูดูนี่ นู่นนี่นะ
ไปแวะก่อนจังมาสวนทุเรียน
เออ เมื่อไปแวะมอเกษตรก็ยังมาสวนทุเรียนครูโจ้กล่าวไว้ว่าเราไป
หากินข้าวกินน้ำกันเนาะ
ครูโจ้ซอยจุมันแพงพิษเฮานี่ กินข้าวกินน้ำอยู่มอเกษตรจังมา ใกล้ๆกันติดกันก็มอเกษตรนี่แหละ
เบิร์ดไหมเนาะสรุปเราเบิร์ดเหรอตัวนี้
อืม เอาไปเอามาแล้วแก้เบิด มีแต่ผู้อยากได้เอาไปมาแล้วแก้เบิด
ให้ค่อยปิด หมุนเลย